ครับผมก็สวัสดีครับผมชื่อทัศนัยจีนทองนะครับชื่อเล่นชื่อหน่อยครับผมตำแหน่งนักวิชาการ7นะครับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับหน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือเป็นหัวหน้าคลังตัวอย่างแห้งนะครับแล้วก็ทำงานวิจัยเน้นในกลุ่มของแมลงนะครับที่เกี่ยวกับพวกผีเสื้อกลางวันครับผม ที่เลือกมาเป็นนักธรรมชาติวิทยานะครับจริงๆก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามาจากต่างจังหวัดที่บ้านก็ทำนานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งธรรมชาติก็อยู่กับตัวอยู่แล้วที่จำได้ตอนหนึ่งก็คือเรื่องของฝึกทอดแหใหม่ๆนะครับฝึกหาปลาใหม่ๆก็ลองฝึกหว่านแหดูปรากฏว่า แหมันไม่บานแต่ปรากฏว่าได้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับก็รู้สึกเป็นอะไรที่ประทับใจดีพอมาเรียนก็เริ่มรู้ตัวเองว่าชอบวิชาที่เกี่ยวกับทางด้านชีวะก็เลยตัดสินใจสอบโควต้าเข้าคณะวนศาสตร์โชคดีได้มีโอกาสไปเรียนรู้นะครับการทำงาน ภาคสนามนะครับก็คือเป็นการสำรวจเกี่ยวกับชีววิทยาในป่าไม้นะครับก็เลย ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับงานด้านแมลงป่าไม้มีการดูผีเสื้อนะครับอาจารย์ไปพาไปสำรวจผีเสื้อแล้วก็โชคดีมีคู่มือแล้วก็เลยทำให้รู้สึกสนุกนะครับก็เลยชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พอ เรียนจบนะครับก็โชคดีได้มีโอกาสมาทำงานที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาก็มาช่วยงาน พี่วีรวัฒน์นะครับที่ทำด้านศึกษาเกี่ยวกับแมลงนะครับได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ไปออก field ไปเก็บตัวอย่างแล้วก็ มาทำตัวอย่างเพื่อที่จะเข้าในส่วนของคอลเลกชันนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาเรียนรู้เกี่ยวกับผีเสื้อกลางวันงานที่ศึกษาอยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพเน้นกลุ่มของพวกผีเสื้อกลางวันซึ่งนำข้อมูลพวกนี้ไปใช้ในเรื่องของการวางแผนพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงอย่างเช่นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกแมลงเกี่ยวกับพวกผีเสื้อ ก็ทำให้เรื่องของการจัดการพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์พอมีข้อมูลพวกนี้ก็ไปช่วยเสริมนะครับทำให้การจัดการพื้นที่เนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นโดยเฉพาะผีเสื้อเนี่ยเป็นแมลงที่มีความสวยงามนะครับซึ่งบางชนิดก็เป็นแมลงที่เริ่มหายากแล้วนะครับหรือบางชนิดก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วพอมีข้อมูลตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาช่วยในการขยายพันธุ์ในพื้นที่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วได้ บางครั้งก็มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีการกระจายเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับย้อนไปประมาณ 7-8 ปีแล้วได้ไปพบผีเสื้อชนิดหนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพอไปตรวจสอบปรากฏว่ามันเป็นผีเสื้อที่มีถิ่นการกระจายอยู่ที่ทวีปอเมริกามันเป็นผีเสื้อที่ถูกนำเข้ามาเพาะเลี้ยงนะครับแล้วก็หลุดรอดออกมาต่อมาก็พบว่ามันก็มีการกระจายเคลื่อนที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็ไปช่วยเสริมในเรื่องของความหลากหลายของชนิดจริงๆ alien species เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียทุกอันอาจจะมีข้อดีก็ได้เราทราบแล้วว่ามันเป็นเอเลี่ยนเราก็จะสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปในเรื่องของการจัดการพื้นที่หรือว่าจัดการเกี่ยวกับชนิดที่เจอขึ้นมาได้
เราจะเห็นลักษณะปีกของผีเสื้อเนี่ย จะมีลักษณะเป็นขุยๆไม่เรียบเนาะใช่ไหมครับเป็นเกล็ดๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเกล็ดของปีกผีเสื้อเขา
น้องๆนะครับที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านธรรมชาติวิทยานะครับก็จริงๆแล้ว การเรียนรู้เรื่องธรรมชาติวิทยาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับไม่มีวันจบสิ้นเลยธรรมชาติยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะเลยสำหรับคนที่รู้ตัวว่าชอบทางด้านธรรมชาตินะครับขอให้มุ่งมั่นนะครับเลือกกลุ่มที่เราสนใจเองนะครับแล้วก็ศึกษาให้เฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับผม ความสุขในการทำงานทุกวันนี้นะครับรู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้ออกพื้นที่นะครับทำให้เราได้เห็นของจริงนะครับทำให้เป็นประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสโดยตรงนะครับเหมือนที่อาจารย์จารุจินเคยกล่าวไว้นะครับว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยนะครับควรจะออกไปข้างนอกไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติได้ไปเจอของจริงนะครับแล้วก็ประสบการณ์นั้นเนี่ยมันก็จะถูกจำอยู่จนวันตายเลยนะครับ